พี่ทิว เฮ้ยเดี๋ยวให้ไปใช้ดีกว่า
นี่พี่ดิวถ่ายให้ไปด้วย
แต่เดี๋ยวค่อยๆถอยไปนะ
มั่นใจเลยนะ ไม่แน่ใจเหรอ ไม่แน่ใจ
มึงก็นั่งลง
นั่งกูก็ไม่เห็นอยู่วะกูต้องก้ม ไม่กูต้องถือสคริปต์ให้มันไงไม่กูต้องถือสคริปต์ให้มันไง
ประทับ เคียงกัน
มันมองไม่เห็น ว่า มันต้องตรงกับกล้องมันถึงจะแบบสายตาไม่นี่
มาเฝ้า พระเป็นเจ้า เอ๋ย หลากจิต คิดสงสัย นมัสการ อัญเชิญ ด้วยทันใด แล้วปราศัย ไทยทาง ความต้องกา ร
Performance
ฝ่ายพระกไลโกฏมหาดาบท จึงสนองเทวองค์การ ว่าเหตุที่อาตมา และสี่พระอาจารย์คือพระวสิทธิ พระสวามิตร พระวัชอัคคี และพระภารัตวาสขึ้นมาเฝ้า เพราะบัดนี้มนุษยโลกนั้นเล่าเข้าสู่กลียุค เหตุด้วยนนทุกข์ได้สัจจะเฉพาะองค์พระนารายณ์ ลงไปเกิดในพรหมพงศ์วงราบร้ายใจโมหัน สมัญญา ว่าทศกัณฐ์มีถึง10 เสียน20 กร รุ่งเรืองฤทธิรอนชกาจกล้า พลอยให้เรา สัตวบาปพากันหยาบช้า กำแหงหาน ขออัญเชิญองค์พระนารายณ์อวตารลงไปเอากำเนิด เกิดเป็นพระปิโยรสราชของท้าวทศรสบรมนาถผู้ผ่านกรุงอโยธยา จะได้คิดสังหารพลานอสุรา ตามเทพสัจจะ ที่เคยประกาศสิทธิ์ไว้ แก่นนทุกข์ เพื่อมนุษยโลกจะได้ดำรงคงความสุขสิ้นทุกภัย ขอองค์พระมหาเทพได้โปรดวินิจฉัยมีเทวบัญชา เถิดมหายศ
ไม่กูกลัวว่าตากูมันจะไอ้นี่ไง
เมื่อนั้น องค์ ศิวะ ฟังคำ พระดาบท พระนารายณ์ เรืองยศ โดยถ้อย มาธุรส เชิญเจ้า อวตาร ลง ไปปราบ พวกพาล ยา ทิพบดี ในราชธานี โปรดปรา ณี ประทานองค์ ลักษมี สิงสาย สังฆทาจากแก้ว แวว วาย บัลลังก์นาค รวมใจ ไปช่วย กัน
ดูราพระนารายณ์ที่ท่านวิตกเรื่องร่างร้ายเมืองนิธิรอน เราจะให้สู่เทวา ลงไปเกิดเป็นพลพานอนเรื่องฤทธิรุธ ทั้งองค์ ลักษมี และเทพอาวุธ จุติลงไปอุบัติ ร่วมกำเนิดในสุริวงศ์พงกษัตริย์ กรุงอโยธยา ให้จักแก้วไปเกิดเป็นอนุชา ชื่อว่าพระพรต สัง และบัลลังก์นาคไปปรากฏ บังเกิดเป็นพระลักษณ์ ส่วนคทา ลงไปประจักษ์ บังเกิดเป็นพระสัตรุด น้องสุดท้อง ให้พระลักษมี นวลละอองแก้วกัญญา ลงไปเกิดในลงกา ราชธานี ชื่อสีดา นารีเป็นธิดาของทศกัณฐ์ ให้เป็นต้นเหตุแห่งการโรมรัน ระหว่างพระรามกับทศพักตร์ ปางนี้ จงประจักษ์ เรียกว่า รามราชกรี ขอ ให้ชำนะ แก่ศัตรู หมู่ภัยรี สม ดังฤทัย พระพี่นายนะ เป็น นิลเอก
พระพิเนกนั้นเป็น นิลคัน พระเกศสี ภูมิตา พระอังคารเป็นวิสัน ตราวี พานจะเป็น โก บุตร พระสมุทรนิลราชกระบี่สิงห์ พระเพ นิลนน มนตรี
พระเจ้าวรีเป็นนิล พานอน
พระศุกร์เป็นนิล ละปาสัน พฤหัสนั้นมา ลุนทเกสร
พุธ เป็นสุรเสน ฤทธิร
พระจันทรจะเป็น สัตตปี
พี่เขต
วิรุณหก
สายเดินเลย
วิรุณปาก
มันต้องเดินอยู่แล้วเรามือกล้องอ่ะ
สองตระกูล
นำหน้าเลย เฮ้ยไม่ได้
เป็นเก ยูนมายูนกระบี่สิงห์
บางท่านประธานเขา
บรรดา
ดีแล้วเทพเทวา สุราลัย เรา ขอขอบใจ
นี่เราถ่าย
ที่พวกท่าน
ให้ใครให้หน่วยงานหรือว่าให้
ต่างมีจิต
ถ่ายเล่นๆถ่ายเล่นเองลง Facebook
คิดร่วมกัน
เออดีเว้ย
ขณะนี้
ไม่มีอะไรทำก็ถ่าย
โอรสของท้าวมัคควานพระอาทิตย์ และพระพาย ไปเกิดเป็นขุนกระบี่รอพระนารายณ์อยู่นครขีดขิน
อันนี้สดเหรอพี่เท ถ่ายทอดสดอยู่ ไม่สดอัดเอาไว้เฉย
คือพาลีโอรสของอมรินทร์ และสุครีบลูกพระอาทิตย์ อีกทั้งวายุบุตร ผู้เรืองฤทธิ์ชื่อว่า หนุมานให้เป็นทหารหน้า ต่างรอเฝ้าองค์พระจักรา เสด็จอวตาร เราขอ อำนวยอวยพร ทั่วทุกท่านจงเรืองฤทธี เมื่อเข้าต่อสู้กับหมู่อสุรี แม้ต้องประสบพบพยันตราย หากพระพายทัดต้องช่วยป้องกัน ให้รอดฟื้นคืนชีวันพ้นสรรพภัย
องค์พระนารายณ์และพระลักษมีสามวัยน้อมรับพระพร เพื่อจะลงไปบำราบปราบดัสกร ที่ชั่วช้า ให้บรรลุตามคำพระบัญชา ประกาศสิทธิ์ ปางนี้เราจะถือธรรมโดยสุจริต ยึดมั่นคง ชาวประชาได้ยืนยง ชั่วนิรันดร ประสบนิกรจะพาสุขทุกทวนนา ดังว่าจาที่เราจะกล่าวเป็นทำนองว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยาม จะได้ระบือลือนามทั่วสารทิศ ตรัสแล้วน้อมอัญชลิตถวายบังคม ชวนพระลักษมีเสด็จลีลา
เสด็จลีลาแปลว่าอะไร ลีลา เสด็จลีลามาแดนซ์กัน
ก็นี่ไงกำลังแดนอยู่เนี่ย
มาแดนซ์
แม่งโคตรลีลาเลย โคตรลีลา
แหมฤาษีนั่งหลังค่อมมาด้วยนะ
อะไร
นั่งหลังค่อมมาด้วยนะ
เออ เราถ่ายคนดูบ้างปะเนี่ย
ถ่าย
เออดีมาก
มา
เออ